ปั้นโมเดลตามอิโมจิ สามสิบ วัน Day แปด เริ่ม อิโมจิในเซตนี้โบก็เลือกมาเป็นโทรทัศน์ปลาแล้วก็คลื่นตั้งใจว่าจะออกแบบให้โทรทัศน์กลายเป็นตู้ปลาซะเลยเรามาเริ่มปั้นกันค่ะโบจะขึ้นทรงตู้ปลาจากทรงสี่เหลี่ยมจากนั้นก็ใช้เครื่องมือท่อในการทำเสาสัญญาณแบบนี้โบจะ mirror เขาให้มีสองเส้นเลยด้วยเติมทรงกลมเข้าไปบนเสาสัญญาณพอมีเสาสัญญาณแล้วก็เริ่มเหมือนโทรทัศน์ขึ้นมานิดนึงต่อกันที่การใช้เครื่องมือท่อในการทำขาตั้งซึ่งตัวขาตั้งโบก็จะทำให้เขาเป็นทรงมนๆแบบนี้ทำให้ดูอ้วนกลมและน่ารักขึ้น
ก็เลย มา ค่ะ จาก นี้ ตาม พอ ต่อ ซึ่ง ก็จะ
จากนั้นก็มาลงสี แน่นอนว่าจะต้องเป็นสีชมพูจะได้ดูหวานแหววขึ้นมาหน่อยตู้ปลานี้โบก็จะเลือกเพิ่มเป็นปลาดิโมเข้ามาเขาจะได้ตัดกับองค์ประกอบอื่นๆค่อยๆเพิ่มหางและครีบเข้าไปแบบนี้โบจะเติมแก้มสีชมพูให้น้องด้วยโมเดลปลาดิโมเสร็จแล้วต่อไปเรามาวางน้องในตู้กันค่อยๆหมุนปรับตำแหน่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอมุมที่พอใจจากนั้นก็มาปั้นทรายและเพิ่ม
สำหรับ สี ค่อยๆ ด้วย ค่อย จาก
texture เวลาตกแต่งตู้ปลาแล้วโบจะตกแต่งตู้ปลาด้วยสาหร่ายปะการังแล้วก็ก้อนหินค่อยๆจัดตำแหน่งไปแบบนี้เลยก้อนหินโบจะวางลงไปสองก้อน
ถึง แล้ว หิน ตัว
จากนั้นก็เพิ่มฉากหลังสีฟ้าและปลาดาวลองเพิ่มปลาตัวเล็กเข้าไปซิหมุนปรับตำแหน่งหามุมที่ชอบสุดท้ายก็ปิดจบงานนี้ด้วยการทำฟองอากาศจะเติมฟองอากาศเข้าไปทั่วตู้ปลาแบบนี้เลยต่อไปอยากให้โบปั้นโมเดลจากอิโมจิอะไรคอมเมนต์อิโมจิทิ้งไว้ได้เลยค่ะ
จาก ไหนลอง และสุด บัวจะ คลิป คอม
แล้วเจอกันในต่อไปนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย